สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ท่านกำลังรับชมรายงานวิจัยศึกษาบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่คือประวัติศาสตร์ของประเทศลาว เรื่องเจ้าสุวรรณภูมา เจ้าเพชรราช และเจ้าสุภานุวงศ์ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เจ้าสุวรรณภูมา เป็นนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรลาวหลายสมัย และเป็นนายกรัฐมนตรีคนสุดท้ายแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เจ้าสุวรรณภูมาทรงเป็นโอรสของเจ้ามหาอุปราชบุญคง ทรงเป็นพระอนุชากับเจ้าเพชรราชรัตนวงศา และเชษฐาต่างมารดากับเจ้าสุภานุวงศ์
เจ้ามหาอุปราชเพชรราช หรือเจ้าเพชรราชรัตนวงศา ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของลาวในศตวรรษที่ 20 พระองค์เป็นที่เคารพของชาวลาวโดยทั่วไป สืบเนื่องมาจากบทบาทในการกู้อิสรภาพ บวกกับความเมตตาของพระองค์ ทำให้พระองค์เป็นที่รู้จักและเป็นที่เคารพรักของชาวลาว
ประวัติเจ้าสุภานุวงศ์ เจ้าสุภานุวงศ์เป็นเชื้อพระวงศ์ราชวงศ์ล้านนาหลวงพระบาง เป็นประธานาธิบดีประชาธิปไตยประชาชนลาวคนแรก หลังจากลาวเปลี่ยนแปลงการปกครองจากราชอาณาจักรมาเป็นสาธารณรัฐ ปีคริสตศักราช 1975 ทั่วโลกรู้จักกันในนามเจ้าชายแดง เจ้าชายแดงเป็นโอรสหนึ่งใน 23 พระองค์ของสมเด็จเจ้ามหาอุปราชบุญคงแห่งหลวงพระบางกับหม่อมคำอ้วน หม่อมห้ามลำดับที่ 11 เป็นพระประยูรญาติกับเจ้าเพชรราชและเจ้าสุวรรณภูมา เราขอนำพาทุกท่านมาเข้าสู่ประเด็นในช่วงของอาณาจักรลาวที่ระบบการปกครองจากการมีสถาบันพระมหากษัตริย์สู่รัฐสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ในวันที่ 12 ธันวาคม คริสตศักราช 1975 อันเป็นการปิดฉากระบอบกษัตริย์ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า 700 ปี นับตั้งแต่เจ้าฟ้างุ้มได้เป็นกษัตริย์และได้สถาปนาอาณาจักรล้านช้างขึ้น จนกระทั่งมาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นได้เข้ายึดลาวในเดือนเมษายน คริสตศักราช 1945 และบังคับให้เจ้าศรีสว่างวงศ์ได้ประกาศเอกราชและเป็นประมุขของชาวลาว ต่อมาเมื่อญี่ปุ่นยอมแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สอง พระเจ้าศรีสว่างวงศ์ก็ได้ตกลงที่จะกลับมาเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสตามเดิม ซึ่งทำให้กลุ่มกระบวนการชาตินิยมของลาว ที่ใกล้ชิดกับกระบวนการเสรีไทยสายอีสาน ได้รวมตัวกันจัดตั้งคณะลาวอิสระขึ้น โดยมีจุดประสงค์ต่อต้านการกลับมาของฝรั่งเศส และต้องการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย ที่กษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ พวกเขาได้ไปเชิญเจ้าเพชรราช เจ้ามหาอุปราชของหลวงพระบาง อีกทั้งเป็นข้าราชการลาวสูงสุดในเวียงจันทน์ ให้มาเป็นหัวหน้า พร้อมทั้งชักชวนเชื้อพระวงศ์ ข้าราชการ และปัญญาชนจำนวนหนึ่ง รวมไปถึงเจ้าสุวรรณภูมา วิศวกรใหญ่ประจำนครเวียงจันทน์ และเจ้าสุภานุวงศ์ ซึ่งเป็นวิศวกรประจำเมืองยาจางผู้ที่กระบวนการเวียดมินให้การสนับสนุน
ในส่วนกลุ่มของเจ้าสุภานุวงศ์ได้หันเข้าไปร่วมกับเวียดมิน พวกเขาได้จัดตั้งแนวลาวอิสระขึ้น ต่อมาเปลี่ยนเป็นชื่อแนวลาวรักชาติ โดยเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในขณะนั้นว่านี่คือคณะประเทศลาว คณะประเทศลาวได้ร่วมมือกับเวียดมินเข้ายึดแขวงหัวพันและพงสาลีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศลาว ซึ่งติดกับประเทศเวียดนามเหนือ จนสามารถจัดตั้งเขตปกครองพิเศษตนเองได้ ต่อมาในคริสตศักราช 1954 ชัยชนะของเวียดมินในยุทธศาสตร์เดียนเบียนฟูก็ได้ส่งผลให้ฝรั่งเศสต้องถอนกำลังจากอินโดจีนโดยสิ้นเชิง ต่อมาสหรัฐอเมริกาจึงได้เข้ามามีบทบาทในแถบอินโดจีนแทน เพื่อต่อต้านการขยายอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ต่อมาทางพลตรีภูมีได้หันไปร่วมมือกับเจ้าบุญอุ้ม ณ จำปาสัก ตั้งคณะต่อต้านรัฐประหารที่สะหวันนะเขต โดยได้รับการสนับสนุนจากอเมริกาและไทย คณะต่อต้านนี้ขับไล่รัฐบาลเจ้าสุวรรณภูมาได้สำเร็จในเดือนธันวาคม ปีคริสตศักราช 1960 กำลังฝ่ายพลตรีกองแลถอยร่นไปยังเขตทุ่งไหหิน เมืองเชียงขวางซึ่งเป็นเขตปลดปล่อยประเทศลาวและได้จัดตั้งเป็นกองกำลังเป็นฝ่ายกลาง จากนั้นพระเจ้าศรีสว่างวัฒนาก็ได้แต่งตั้งให้เจ้าบุญอุ้มขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อจัดตั้งรัฐบาลฝ่ายขวา จัดชุดใหม่ขึ้นมา จากนั้นช่วงปีคริสตศักราช 1961 รัฐบาลของสหรัฐนำโดยประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี ได้ปรับเปลี่ยนนโยบายมาสนับสนุนให้ลาวเป็นกลาง เพื่อกำจัดพื้นที่สงครามของเวียดนาม และห้ามเวียดนามเหนือใช้ลาว เป็นทางผ่านสู่เวียดนามใต้ เคนเนดีเองได้เห็นคล้องกับผู้นำของสหภาพโซเวียต ให้ลาวจัดการเจรจาสามฝ่ายหรือได้เรียกว่าการประชุมสามเจ้าของลาว ซึ่งประกอบไปด้วย เจ้าบุญอุ้ม ณ จำปาสัก เป็นฝ่ายขวา เจ้าสุวรรณภูมาเป็นฝ่ายกลาง เจ้าสุภานุวงศ์เป็นฝ่ายซ้าย ซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็ได้นำมาสู่การแต่งตั้งรัฐบาลผสมทั้งสามฝ่ายในเดือนมิถุนายน คริสตศักราช 1962 โดยมีเจ้าสุวรรณภูมา เป็นนายกรัฐมนตรี เจ้าสุภานุวงศ์และพันตรีภูมีเป็นรองนายก ในเวลาต่อมา ในวันที่ 1 ธันวาคม คริสตศักราช 1975 ภายหลังประเทศลาวสามารถยึดอำนาจการปกครองในทั่วประเทศสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ได้มีกองประชุมผู้แทนประชาชนทั่วประเทศ เจ้าสุวรรณภูมาได้ประกาศยกเลิกรัฐบาลผสมชั่วคราว และรัฐมนตรีผสมการเมืองแห่งชาติ ต่อมาในวันที่ 2 ธันวาคม คริสตศักราช 1975 กองประชุมผู้แทนประชาชนทั่วประเทศ มีมติลบล้างระบอบราชาธิปไตย และได้สถาปนา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวขึ้นแทน ทั้งนี้ ได้แต่งตั้งให้เจ้าสุวรรณภูมาเป็นที่ปรึกษารัฐบาลสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พระองค์อยู่ในตำแหน่งนี้จนสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 10 มกราคม คริสตศักราช 1984 สิริพระชนมายุได้ 82 พรรษา ทางเจ้าเพชรราช พ.ศ. 2490 รัฐบาลฝรั่งเศสยินยอมให้ลาวเป็นเอกราชในเครือสหพันธ์ฝรั่งเศส เจ้าเพชรราชทรงไม่เห็นด้วย เพราะเอกราชนั้นไม่สมบูรณ์ จึงทรงวางมือทางการเมืองไม่เข้าฝ่ายใด พระเจ้าสุวรรณภูมา พระอนุชาองค์ที่หนึ่งเข้ากับฝรั่งเศส เจ้าสุภานุวงศ์ อนุชาองค์ที่สองเข้ากับเวียดนามเหนือ รัฐบาลไทย จอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี รับรองรัฐบาลลาวตามนโยบายการเมืองที่จำเป็น ขณะที่ประทับในเมืองไทยนับแต่วางมือทางการเมือง และหายจากโรคกระเพาะอาหารที่ต้องรับการผ่าตัด พ.ศ. 2499 เจ้าสุวรรณภูมาได้ทูลเชิญเจ้าเพชรราชกลับ เพื่อไปแก้ปัญหาความยุ่งยากในประเทศ และได้เสด็จกลับในวันที่ 22 มีนาคม พ.ศ. 2500 โดยทางรถไฟจากกรุงเทพถึงหนองคาย มีประชาชนลาวไปต้อนรับอย่างล้นหลาม เมื่อเสด็จกลับสู่อาณาจักรอีกครั้ง เป็นความปลื้มปิติและความหวังใหม่ ที่ชาติลาวจะได้สงบร่มเย็นเจริญรุ่งเรือง ใช่การครอบครองของชาติอื่น ท่านเป็นเทพเจ้าของชาวลาว แต่ก็เป็นชนวนให้เกิดความไม่พอใจ รวมทั้งอุปสรรคขวากหนามต่างๆ ที่ทำให้พระองค์ตระหนักถึงความล้มเหลวในการรวมตัวการสร้างชาติใหม่ และทรงทราบถึงอันตรายบางประการ ต่อมาในเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2502 จึงมีลายพระหัตถ์ถึงพระสหายในกรุงเทพถึงความผิดหวังและความล้มเหลว รับสั่งว่าถึงคราวต้องเสด็จนิราศจากแผ่นดินเกิด เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในเมืองไทยอีกครั้ง เหมือนว่า จะเสด็จเดือนธันวาคม พ.ศ. 2502 แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เช้าวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2502 พระสหายในกรุงเทพ ได้รับแจ้งจากเจ้าคำปาน เอกอัครราชทูตลาวประจำประเทศไทยในกรุงเทพว่า เจ้าเพชรราชได้สิ้นพระชนม์แล้ว เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม ณ เวียงวังแก้ว สาเหตุเส้นพระโลหิตในสมองแตก และในส่วนของเจ้าสุภานุวงศ์ พระองค์ทรงดำรงตำแหน่งประธานประเทศมาจนถึงปีคริสตศักราช 1896 จากนั้นจึงทรงลาออกเพราะประชวร หากแต่พระองค์ยังทรงปรากฏพระองค์ต่อหน้าสาธารณชนครั้งสุดท้ายในสมัยประชุมพรรคครั้งที่ 5 ในเดือนมีนาคม ปีคริสตศักราช 1991 เจ้าสุภานุวงศ์ทรงสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 9 มกราคม ปีคริสตศักราช 1995 และนี่ก็คือประวัติของเจ้าสุวรรณภูมา เจ้าเพชรราช และเจ้าสุภานุวงศ์ ซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องและเชื่อมโยงต่อเหตุการณ์สำคัญของประวัติศาสตร์ประเทศลาว ทางด้านการเมืองเป็นอย่างมาก ต่อการเปลี่ยนแปลงของการเมืองในประเทศลาว ในการเปลี่ยนระบอบการปกครองจากระบอบราชาธิปไตยเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ ดิฉัน นางสาวรุ่งนภา พลนอก ตัวแทนคณะจัดทำรายงานวิจัยการศึกษาบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องเจ้าสุวรรณภูมา เจ้าเพชรราช และเจ้าสุภานุวงศ์ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังการรายงานของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางคณะผู้จัดทำก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ